วันนี้ควายตัวพู่ได้ออกแต่เช้าน้องเพื่อน FC วันนี้ ควายตัวพู่ได้ออกแต่เช้าแดดแรงมากวันนี้เพื่อน แดดแรงจริงๆวันนี้ เกือบขี้ตมแล้วควายตัวพู่นี่เลอะหมดทั้งตัวแล้ววันนี้ตั้งแต่เช้า นอนเกลือกขี้ตมแต่เช้าแล้ววันนี้ โอ้ย เลอะเทอะเละเทะไปหมดแล้ววันนี้ควายตัวพู่เป็นบรรยากาศตอนเช้าเริ่มเพื่อน FC ตอนนี้ชาวบ้านออกไปตัดหญ้า ออกไปเลี้ยงวัวแต่เช้าวันนี้แดดแรงน้องเพื่อนแดดแรงมากวันนี้ ควายตัวพู่ได้ออกจากคอกแต่เช้าวันนี้ นอนกลิ้งนอนเกลือกขี้ตมแต่เช้าแล้วนอนแช่โคลนแต่เช้าแล้ววันนี้ อยู่ตรงนี้ตัวเดียวเนาะ มัดไว้กับหลักขนาดใหญ่เลยไม่งั้นไม่อยู่เนาะตัวใหญ่ ดื้อมากเนาะเพื่อนต้องใช้หลักต้องใช้เชือกขนาดใหญ่ต้องใช้หลักขนาดใหญ่เลย ไม่งั้นไม่อยู่เนาะ แรงเยอะเนาะควายตัวนี้ กินหญ้าวันนี้กินหญ้า ในทุ่งนาเลยวันนี้ มีอยู่ตรงนี้แปลงเดียวเนาะ กินอยู่ตัวเดียววันนี้ มีอยู่แปลงเดียวหญ้าเนี่ย ที่ว่างอยู่ตรงนี้หญ้าขึ้นเยอะ หว่านข้าวไม่ได้หว่านข้าวตรงนี้เนาะหญ้าขึ้นเยอะ เป็นทางน้ำไหลลงมาจากหมู่บ้านตรงนี้เพื่อนๆ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นั่นเพื่อนเรามองไม่เห็นด้วยเลยเพื่อน มองหน้าจอไม่เห็นเลยเพื่อนเพราะว่า แดดแรงมากแดดส่องมาเต็มๆเลยวันนี้ แดดออกแดดแรงแต่เช้าเพื่อนแดดออกแรงแต่เช้าร้อนมาก อากาศร้อนแต่เช้าเลยวันนี้ เมื่อวาน 2-3 วันครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวัน 2-3 วัน วันนี้แดดออกตั้งแต่เช้าเลย น่าจะไม่ตกหรือเปล่านั่นเพื่อน แดดแรงแต่เช้าเลย อากาศร้อนมากวันนี้ ให้เพื่อนๆดูควายตัวพู่นะเพื่อนตอนเช้า อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะเพื่อนไปผสมวันนั้น บรรยากาศตอนเช้าๆที่บ้านนอกของเรานั่นเพื่อน ได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าอยู่ข้างๆแถวนี้เนาะ เพราะว่าชาวบ้านก็จะตัดข้าวเนาะ ตัดข้าวตัดหญ้า หญ้าจะขึ้นปนมากับข้าวเนาะชาวบ้านไปตัดมาให้วัวให้ควายกินเนาะเดี๋ยวมันจะงอกมาใหม่เนาะ เดี๋ยวตอข้าวก็จะงอกมาใหม่ทีนี้ แต่ควายตัวนี้กินหญ้าอย่างเดียวเนาะเพื่อนเพราะว่าตรงนี้มีหญ้าอยู่แปลงหนึ่ง อากาศร้อนมากเลยเพื่อน แดดแรงจริงๆวันนี้ ก็จะยืนอีกฝั่งหนึ่งก็แดดส่องมาเนาะมองไม่เห็น เดี๋ยวเฝ้าดูอาการเขาไปก่อน ว่าเขาจะมีอาการยังไงเนาะควายตัวนี้ เดี๋ยว ดูก่อน <laughs> คอยดู ว่าเขาจะซ่าอีกไหมวันนี้คอยดู สักพักดูก่อนเพื่อนเดี๋ยวคอยดูสักพักก่อน เราต้องยืนตากแดดก่อนนะเพื่อนร้อนมากเลย ไม่ได้เอาหมวกมาเนาะร้อน ยืนถ่ายกลางแจ้งเลยวันนี้ร้อนมากเลย ควายยืนกินหญ้าตากแดดเราก็ยืนตากแดดได้เหมือนกันเนาะเพื่อน <laughs> โอ้ยเดินมาใกล้แล้ว ควายเดินมาใกล้แล้วตอนนี้ คอยสังเกตการอยู่ข้างๆตรงนี้ก่อนนอนเพื่อนว่าเขาจะ เป็นยังไงอีกเนาะคอยดู เราอาจจะทนได้อีกแค่ไหนเนาะเพื่อน อากาศร้อนมากเลย ควายทนได้แต่คนถ่ายทนไม่ได้เนาะ ร้อนมากเลยเหงื่อออกเต็มตัวแล้วตอนนี้ แดดแรงจริงๆโอ้ยร้อนมากเลยเพื่อนวันนี้ แดดแรงแบบนี้ตอนเย็นหรือตอนบ่ายฝนอาจจะตกอีกหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนคอยดูอีก กินหญ้าไปก่อนเลย อากาศร้อนแบบนี้เขาน่าจะไม่ ค่อยซ่าเท่าไหร่นะเพื่อน เห็นเขานิ่งๆอยู่วันนี้ เขายังนิ่งอยู่เพราะว่าอากาศน่าจะร้อนเนาะ ถ้ามีลมแรงมีฝนอะไรอย่างนี้ตอนเช้าๆหรือว่าตอนเย็นๆตอนเช้าๆ เขาก็จะวิ่งนอนเพื่อนควายตัวนี้ อันนี้ตอนกลางวันเขาอาจจะกินหญ้าเฉยๆอยู่ก่อนเนาะ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะเพื่อน ถ้าควายเขาจะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเนาะ ก็เหมือนกับตื่นเต้นเนาะเหมือนเห็นอากาศเย็นอะไรอย่างงี้เนาะเหมือนคนเราเนาะแบบดีใจเนาะอากาศไม่ร้อนเนาะ เขาก็จะวิ่งไปวิ่งมาเนาะควายตัวผู้ อันนี้อากาศร้อนเขาก็ กินหญ้าปกติเลยเพื่อนเห็นไหมกินหญ้าเลยดีมากเลย มีควายตัวผู้ตัวเดียวตรงนี้เนาะ ยังไม่ร้อนตอนนี้เขายังไม่ร้อนยังไม่นอนแช่โคลนอีกตอนนี้ยังไม่ร้อน เขาเพิ่งลุกขึ้นเมื่อกี้ กินหญ้าอย่างสงบนิ่งเนาะตั้งใจกินหญ้ามากเลย วันนี้รู้สึกว่าจะตั้งใจมากกินน่ะกินตลอดเลย กินอย่างเดียวเลยวันนี้ ไม่ออกอาการ ไม่ซ่าไม่ออกอาการวันนี้เฉยๆดีแล้ว เจ้าของไม่อยู่ด้วย ไปตัดหญ้า ที่ทุ่งนาไกลจากหมู่บ้านนิดหนึ่ง จะเอาควายมาผูกไว้ตรงนี้เนาะใกล้ๆบ้าน หน้าหมู่บ้านเนาะ เขายังไม่ออกอาการเนาะเพื่อนตอนนี้ เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพื่อนๆคนถ่ายไม่ไหวแล้วตอนนี้ร้อนมากเลย <laughs> จะเป็นลมแล้วตากแดด ควายไม่ร้อนเลย